สวัสดีครับเรื่องราวในพม่าที่น่าสนใจก็คือ NUG นะครับประกาศแต่งตั้งกองกำลังขึ้นมาสู้กับทหารพม่าเอากำลังมาจากไหนจะตั้งอย่างไรเดี๋ยวว่ากันก่อนอื่นเนี่ยมาดูก่อนว่า NUG หรือว่า National Unity Government นี่คือใครนะครับก็คือพรรค NLD ของซูจีที่ชนะการเลือกตั้งแต่ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับเพราะว่าโดนกองทัพพม่าเนี่ยยึดอำนาจพรรค NLD เลยพยายามจัดตั้งรัฐบาลนี้ขึ้นมารัฐบาลของ NUG บ้านเราเนี่ยอาจจะเรียกว่ารัฐบาลทิพย์ก็ได้นะครับแต่ว่าชื่อตามสื่อต่างประเทศอย่างอัลจาซีราหรือว่าอัลจาซีเราะเนี่ยจะเรียกว่า Shadow Government หรือว่ารัฐบาลเงานะครับจะอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยบทบาทของ NUG นี่สำคัญกว่าแล้วครับติดต่อประสานกับสหประชาชาติได้หรือไม่อย่างไรคำตอบก็คือได้แค่ยื่นเรื่องนั่นคือความเป็นจริงนะครับปัญหามันเกิดมาจากอะไรนะครับทำไมนานาชาติเนี่ยไม่สามารถช่วยพม่าได้อันนี้เราตัดความรู้สึกออกไปก่อนมาดูเหตุผลกันนะครับหนึ่งเลยครับรัฐธรรมนูญของพม่ากำหนดให้ทหารยึดอำนาจได้ทหารนี้ไม่ผิดเป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะครับเรื่องมันเป็นแบบนั้นจริงๆอย่าหาว่าแอดมินเนี่ยเข้าข้างทหารพม่าอันนี้พูดตามความเป็นจริงแล้วก็เหตุผลที่เกิดขึ้นต้องแยกแยะนะครับในเมื่อมันถูกกฎหมายของพม่าแล้วเนี่ยนานาชาติก็ทำอะไรนี่ไม่ได้มันมีกฎหมายระหว่างประเทศอยู่นะครับแล้วพอเกิดความรุนแรงขึ้นในพม่าเนี่ยพม่าก็มีสิทธิ์ปราบปรามได้ตามกฎหมายซึ่งก็ไม่มีใครเห็นด้วยเกิดปัญหาแล้วทำไงล่ะครับอาเซียนนี่แหละครับต้องเข้าไปเจรจาไกล่เกลี่ยหารือ อาเซียนก็ทำได้แค่นั้นแหละครับกำแพงที่กั้นพม่าไว้ก็คือข้อตกลงระหว่างอาเซียนที่จะไม่ยุ่งเรื่องภายในของกันและกันนะครับเรื่องนี้อาเซียนก็ทำอะไรนี่ไม่ได้ตั้งแต่ก่อนประชุมแล้วครับอันนี้อธิบายกันให้เข้าใจไม่ต้องคาดหวังว่าเรื่องพม่าเนี่ยจะเข้าสู่การพิจารณาของสหประชาชาติยังห่างไกลนะครับเรื่องนี้พรรค NLD รู้ดีวิธีการที่พรรค NLD หรือว่า NUG เลือกก็คือเรียกร้องให้ประชาชนนี้ตั้งกองกำลังขึ้นมาสู้กับทหารพม่านะครับในนาม PDF หรือว่า People's Defense Force ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย NUG พยายามเรียกร้องให้กองกำลังติดอาวุธกลุ่มชาติพันธุ์นี้ออกมาสู้แต่ก็ไม่ได้ผลอะไรมากนักก็เลยมาเรียกร้องให้ประชาชนนี้ตั้งกองกำลังขึ้นมาสู้นะครับอะไรที่ลงท้ายด้วย PDF นี่เพิ่งตั้งขึ้นมาใหม่ทั้งนั้นนะครับแน่นอนว่าเรื่องนี้หวังผลให้เกิดการต่อสู้และก็การสูญเสียนำไปสู่การเข้ามาของนานาชาติมันก็มี2มุมมองนะครับมุมมองหนึ่งก็คือถ้าไม่สู้ก็อยู่เหมือนเดิมมุมมองที่2ก็คือสู้แล้วได้อะไรเพื่อใครมุมมองนี้อย่าเพิ่งว่าเขานะครับเพราะว่าการสูญเสียเนี่ยจะเยอะมากแล้วก็ต่อให้ทหารพม่านี่แพ้นะครับองซานซูจีนี่ขึ้นมาเป็นผู้นำเรื่องมันก็ไม่จบนะครับชาติพันธุ์นี้ก็ซัดกันต่อพื้นที่ทับซ้อนกันผลประโยชน์นี่เยอะมากและทุกกลุ่มก็มีกำลังมีอาวุธองซานซูจีก็เอาไม่อยู่แล้วครับพูดแบบนี้ไม่ได้เข้าข้างทหารพม่านะครับแต่ว่าบริบทของพม่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนั่นก็คือเหตุผลนะครับที่กลุ่มชาติพันธุ์ในพม่าส่วนใหญ่เนี่ยสงวนท่าที เพราะรู้ว่าต้องยืดเยื้อสูญเสียแล้วก็ไม่รับรองผลด้วยนะครับต่อให้องซานซูจีมาเป็นผู้นำเนี่ยก็ไม่สามารถพูดได้ว่ากลุ่มชาติพันธุ์จะได้อิสระในการปกครองตัวเองดังที่คาดหวังเอาไว้นะครับแม่ใหญ่ซูจีก็ไม่ธรรมดานะครับกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์หลายกลุ่มนี้มีผู้ให้การสนับสนุนนะครับอันนี้ต้องยอมรับอาวุธที่ใช้นี่บอกได้ดีมันก็เลยดันกันอยู่แต่ละกลุ่มเนี่ยไม่มีมิตรแท้แล้วก็ศัตรูถาวรสักกลุ่มนะครับภายใต้แคมเปญของ NUG ของพรรค NLD ขององซานซูจีที่เรียกร้องการตั้งกองกำลังติดอาวุธมาสู้กับทหารพม่าให้แตกหักไปข้างหนึ่งแต่ก็ยังดูเงียบๆอยู่นะครับอันนี้แอดมินอธิบายเพิ่มเติมว่าการที่กะเหรี่ยงรบกับพม่ากับ KIA ของกชินรบกับพม่าอยู่ในตอนนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับการเรียกร้องของ NUG นะครับอันนี้มันเป็นความแค้นเฉพาะตัวที่ตามน้ำตามสถานการณ์ขึ้นมาเฉยๆกองกำลังที่ตั้งขึ้นมาตามคำเรียกร้องของ NUG ก็คือ PDF นะครับกองกำลังปืนแก๊ปปืนอัดลมทั้งหลายนี่แหละครับแล้วก็เกิดการสูญเสียขึ้นมาไม่น้อยส่วนตัวแอดมินไม่เห็นด้วยกับ NUG ในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเป็นรัฐบาลมาก่อนต้องมีข้อมูลกำลังอาวุธของกองทัพอยู่แล้วนะครับประเมินสถานการณ์ได้อยู่แล้วนอกจากตั้งใจให้เป็นแบบนั้นนะครับและสิ่งที่ NUG เรียกร้องให้กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่มนี้ลุกขึ้นมาสู้ว้าอย่างนี้รัฐฉานเหนืองี้ปะหลองงี้เมืองลางี้ปะโงงี้เจ้ายอดศึกงี้โกก้างงี้นะครับ NUG น่าจะประเมินได้ว่าความเป็นไปได้นี่มีเท่าไหร่แล้วก็มีเหตุผลอะไรที่เขาจะมาสู้กับพม่าการที่คิดว่าทุกกลุ่มจะลุกขึ้นมาสู้กับพม่าอย่างพร้อมเพรียงยัดเยียดความปราชัยกับพม่ามันเป็นแค่มโนกรรมของ NUG นะครับแล้วก็เป็นวจีกรรมดีแต่พูดของชาติพันธุ์บางกลุ่มแต่คนที่ต้องมากายกรรมก็คือกองกำลังปืนแก๊ปทั้งหลายอันนี้น่าเห็นใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ภายใต้การเต้นรอบเวทีเด้งเชือกไหว้ครูไม่ชัดเจนสักทีของกลุ่มต่างๆนะครับความหวังของ NUG ในการที่กองกำลังติดอาวุธจะเข้าร่วมสู้ก็เกิดขึ้นในที่สุดก็มีกองกำลังประกาศตัวชัดเจนแล้วครับว่าจะอยู่เคียงข้างร่วมสู้กับรัฐบาลเงา NUG อันนี้น้ำตาแทบจะไหลนะครับหลังจากที่รอมานานเนี่ยกลุ่มนั้นก็คือ CNF นะครับหรือว่า Chin National Front อันนี้เป็นองค์กรทางการเมืองของรัฐชินมีกองกำลังก็คือ CNA นะครับหรือว่า Chin National Army ขอย้ำนะครับนี่คือคนแรกที่ลงนามข้อตกลงที่จะร่วมสู้กับ NUG CNF ก็คือคนแรกและก็คนเดียวในตอนนี้ขององซานซูจีนะครับส่วนที่เห็นกลุ่มต่างๆประชุมวิดีโอหารือกัน10กลุ่มนั้นไม่เกี่ยวกับ NUG กลุ่มที่เจ้ายอดศึกเป็นประธานนั้นนะครับหารือเรื่องข้อตกลงหยุดยิงกับพม่ากับแนวทางการเจรจากับพม่าไม่ใช่หารือกันจะสู้กับพม่านะครับ CNF แล้วก็ CNA ของรัฐชินที่ลงนามกับ NUG สู้กับพม่าก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าแนวทางของรัฐชินต้องการเจรจากับพม่ามาโดยตลอดเป็นเด็กดีมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยออกตัวแรงถูกกดดันจากประชาชนไหมอันนี้ไม่ทราบแต่ว่าพม่าเนี่ยถล่มเมืองมินดัดในรัฐชินนี่อย่างหนักแล้วครับประชาชนในรัฐชินไม่พอใจอยู่แล้วการตัดสินใจของ CNF ในครั้งนี้ก็น่าจะเกี่ยวกันไม่น้อยนะครับ กองกำลังของรัฐชินเป็นกองกำลังเล็กๆเทียบกับ KNU แล้วก็ KIA นี่ไม่ได้นะครับความเชี่ยวชาญในการรบนี่ต่างกันมากแต่ว่ารัฐชินได้เปรียบภูมิประเทศนะครับพม่าก็ยากในการปราบปรามเช่นกันถามว่า CNF แล้วก็ CNA เนี่ยจะโค่นพม่าได้ไหมความจริงก็คงไม่ได้แล้วครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือรัฐชินเนี่ยเป็นฐานของอังกฤษมาก่อนในช่วงของสงครามโลกนะครับญี่ปุ่นไม่สามารถบุกยึดรัฐชินได้ก็ด้วยภูมิประเทศนี่แหละครับการลงนามเข้าร่วมกับ NUG ของรัฐชินก็น่าสนใจ NUG จะใช้รัฐชินในการเป็นฐานหรือเปล่าอันนี้น่าคิดนะครับแล้วก็รัฐชินเนี่ยอยู่ติดชายแดนการส่งกำลังหรือว่าสิ่งของตามช่องทางธรรมชาตินี้ทำได้ง่ายซะด้วยนะครับ ถ้ากองกำลังของ NUG ก่อตัวที่นั่นก็น่ากลัวไม่น้อยนะครับตอนนี้คนของรัฐชินมีน้อยอยู่แต่ถ้าตั้งฐานได้แล้วก็ชาวบ้านแล้วก็เยาวชนที่ไปฝึกอาวุธไปรวมตัวกันเพิ่มขึ้นแนวร่วมเพิ่มขึ้นงานยากสำหรับพม่าไม่ง่ายในการปราบปรามญี่ปุ่นนี่เจอมาแล้วนะครับและการช่วยเหลือด้านต่างๆจากภายนอกก็ทำได้ง่ายด้วยเรื่องนี้ก็น่าคิดว่าทำไม NUG เนี่ยเลือกรัฐชินซึ่งก็มีกองกำลังเล็กๆดูเหมือนไม่ทำให้พม่านี่ระคายเคืองได้แต่ถ้าพิจารณารอบด้านก็มีความได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้ามองแบบตั้งข้อสงสัยนะครับ NUG เนี่ยไม่ได้รับการตอบรับเท่าไหร่จากกลุ่มต่างๆก็เหลือแค่รัฐชินเท่านั้นแหละครับและงานนี้มีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือแบบลับๆจากภายนอกมาแบบนี้อะไรก็ไม่แน่แล้วละครับเอาจริงแอดมินเนี่ยก็อยากให้เจรจากันแต่ถ้ามันไม่ได้ต้องสู้ความหวังของพม่าอยู่ที่ชาวบ้านและก็เยาวชนนะครับซึ่งสู้ด้วยความต้องการอิสรภาพจริงๆมากกว่ากองกำลังที่มองเรื่องผลประโยชน์นี้มาก่อนเยาวชนและก็ชาวบ้านนี่นะครับก็คือความหวังของพม่า